ไปไหนมาป้า
ไปตลาดมาถือไก่มาอย่ามันยำอกฉีกยำไก่ฉีกนะ ปลาสปีเลย
อะไรมามั่งอะป้า
ใบตองมะเงาะละอ่อน พริก มะเขือส้ม ข่าไก่หอม อย่างล่างของขลังให้นักเลย อุ้ยอีกมันก็จบกำไร
เมนูอะไรนะวันนี้ชื่อว่า
ยำไก่ฉีก
ยำอกไก่ฉีกเป็นอาเมนูอาหารคลีนวันนี้จะกินคลีน
เป็นกับเกมก็ได้พี่น้องสวัสดีค่ะ นั่น ยายก็อย่านึ่งไก่แล้วนะเพื่อก็อย่าเอามาสีก
อกไก่อะไรนะยำอกไก่ฉีก
ยำอกไก่
นึ่งไว้ ให้สุก
บ้านเขาก็จิ้นโอ่ง เห็นสุกแล้ว หั่นหอมใจ หั่นหอม ใส่หอมใส่พริก ตะไคร้ อืมหั่นใบมะกรูดน้ี่ก็เนี่ย
โอ ย
น้ำลายแตกสะสะสะเลย <laughs> พี่น้องเอ้ยมือขึ้นเลือะเลย ใส่ตะไคร้นิดหน่อย สมุนไพร กีฬา ใส่สารพัดอย่างนะพี่น้องใบผักชีลาซีห่อซีลัว เป่งเติมลมเติมฝนมือขึ้นเลือะปุ่น
อันนี้คือเครื่อง
มะนาว
มะนาวกี่ลูกป้า
มะนาวนี่สักสองหน่วย
แต่ลูกไม่ค่อยใหญ่นะ
มะนาวบ้านเฮามะนาว ไร้สารมันบ่ค่อยใหญ่ วางรถพี่น้องงัวกำลังเข้าแหล่งดึงลังดึงลังเลย มือเนี่ยเนาะ
ฉีกไก่
ว่าเองลมฟ้าลมฝนมาปุ่น ไอ้กระสีกเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาทำน้ำยำก่อน ใส่น้ำปลาสามจ้อน ใส่หลายก็จะเค็ม ทำหลายก็ใส่หลาย
ต่อไปเป็นอะไรป้า
น้ำตาลเคี่ยวเคี่ยวไว้
อ๋อน้ำน้ำเชื่อมน้ำเชื่อม
สบายไม่ต้องใส่น้ำน้ำเสียมเนาะ
กี่ช้อนนะช้อนนึง
จ้อนเดียว
แล้วก็คน
เอานี้
บีบมะนาวลงไป มะนาวสองลูก แต่ถ้าใครชอบแบบรสชาติเปรี้ยวหน่อยก็เพิ่มเข้าไปเนาะ
ของล้ำที่ท่านผู้มักกะหี อันนี้พอก่อน พริกป่น ใส่พริก
ไก่ฉีกใส่ลงไป
ใส่โอ้ใส่ไก่ พริกนะฟังหู ลืม
ใส่ไก่ลงไปคลุกเคล้ากับน้ำยำ เสียงฝนตก
ปุ่นจุกพี่น้องโอ้ยหมดตังเลยอ้าว
มีเครื่อง
จะไข่
เราใส่เครื่องลงไป
ใบผักชีใบเลยหอม ใบหอมใบมะกรูดพริกขี้หนูซอย
ให้เข้ากัน
ผง คลุกเข้าเข้ากันแล้วก็จิ้ม
เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ
เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟพร้อมกินได้เลย
โอ้ยหอมอ่ะ หอมมะนาวนะ
นี่
หอมเครื่องเทศ เป็นไงบ้างป้า
เจ็ดเลยพี่น้องเอ้ย มันก็เจ็ดแล้วฮะ โอ้ล้ำล้ำล้ำ มันจะหอมมะนาวหอมใบมะกรูดสะระแหน่ เราก็ไปย่างไปจำไปทำกันดูนะล้ำเต้นๆนะ คลิปนี้ก็อีแล้วนะจ้ายายปุ่นขอฝากแด่กด จะหักจะจอบกดติดเติมกดไลค์กดแชร์กันเด้อควานี่กระก้องเป็นกำลังใจยายปุ่นสักน้อยเด้ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสวัสดีค่ะ